ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องนี้กันด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับซีรีส์ ศูนย์สู่ สิบ เอ็ม ฉบับ คน ไม่เติมเล่นกากนะครับ มาดูกันว่าผมจะทำได้ไหม ขออนุญาตรับของแป๊บหนึ่งนะครับ จากที่เกริ่นไปต้นคลิปนะครับ ที่ขายของเรียบร้อยตอนนี้เงินเหลือศูนย์บาท ปัจจุบันรับของมาได้หมื่นห้า สี่หมื่นแล้ว แล้วก็รับของไปเรื่อยๆ ได้ของเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็รับแล้วรอเข้ากันเลย Let's go ก็ตัดภาพมาในเกมกันเลยนะครับผม ไม่ต้องถามนะครับว่าผมเอา เอ็ม สิบหก กับเซตดีๆแบบนี้มาจากไหนนะครับ ผมเอามาจากบัตรทองนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูครับ และสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้นะครับ ก็คือการแงะกระสุนนะครับ กระสุนก็จะเป็นกระสุน เอ วัน นะ เป็นกระสุนที่ดีเลยทีเดียว เอาไปขายในตลาดได้นะ ในตลาดนี้ต้องการให้ควัก อันนี้พูดตรงๆนะว่า ถ้า จริงๆอะถ้าผมจะออกก็สามารถออกได้เลยนะ ถ้าสมมุติว่าผมออกนี่โหย มีของเล่นมีอะไรเล่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆตามหาบอทนะ เดี๋ยวเราฟาร์มจากบอทนะครับ เจอคนก็ยิงคน เจอบอทก็ยิงบอทนะครับ แล้วก็เก็บของฟาร์มขยะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า นี่ข้างหน้ามีเสียงแล้วครับ เดี๋ยวรอ รอเลยครับ เดี๋ยวผมแงะกระสุนแป๊บนึงนะ อย่างน้อยถ้ามีคนปุ๊บผมตายผมก็เล่นต่อได้นะครับ เล่นต่อได้อะไรหรอ เอาของไปเล่นต่อได้นะครับ ก็แงะกระสุน เอ วัน นะครับ แล้วก็เอาเข้าเซฟให้เรียบร้อย นะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะ เซฟมีแค่สี่ห้องเอง อี นะครับ ก็ไป ข้างหน้านี่จะเป็นบอทนะครับ ก็เดี๋ยวยิงไปแล้วก็ฟาร์มของแล้วก็ไปเลย อ่า ที่ผมเข้ามามันเป็นแร่สามหมื่นนะครับ ส่วนมากสายโยงบ่าบอทจะเป็นสิบสี่ช่องนะ เดี๋ยวเรายิงบอทแล้วเราฟาร์มแล้วเราก็เก็บของไปไว้เล่นกันเลยนะครับ บอทก็ปา smoke มานะ นี่ยิงดาวแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ฟาร์มของกันเลยนะครับ ของบอทตัวนี้ก็ดีอยู่นะ อุ๊ย มีคนนะครับ ผมหลบก่อน ผมคิดว่าคนนะตอนแรกที่ไหนได้บอทนะ แล้วผมก็ยิงมันได้นะ ก็โชคดีไปแล้วผมก็พันยานะ แล้วก็ฟาร์มต่อเลย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับช็อตนี้ ก็ตอนนี้ผมก็วางแผนไว้ว่าถ้าผมฟาร์มของเสร็จนะ ทำอะไรเสร็จปุ๊บผมก็จะไล่ฟาร์ม airdrop ไปเรื่อยๆนะ ผมก็จะไล่ฟาร์ม airdrop ฟาร์มของไปเรื่อยๆ แล้วผมก็จะถอนกำลังเลยนะครับ ตอนนี้ผมว่าผมคุ้มละ ได้ของมาแพงอยู่นะ หลายหลายหมื่นแล้ว ประมาณสองหมื่นได้นะ สำหรับผมนี่ถือว่าเยอะแล้วนะ จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะ ฟาร์มบอทตัวที่หนึ่งบอทตัวที่สองนะ มีหมวกเก็บหมวก มีเกาะเก็บเกาะนะ เกาะดีก็เก็บ หมวกดีก็เก็บนะ เห็นไหมครับ สายยงบาสิบสี่ช่องแล้ว ดีอยู่นะ สิบสี่ช่องอะ ผมก็เป็นเด็กเก่า เอฟ เอฟ คนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นศัพท์บางคำมันก็อาจจะแบบเหมือนเด็ก เอฟ เอฟ หน่อย เช่นแบบดาวหนึ่งอย่างที่พูดเมื่อกี้นะ แล้วก็ผมเล่น Arena Breakout มาตั้งแต่ซีซั่นสองแล้วนะ แต่ว่าเพิ่ง เพิ่งมีเครื่องดีๆนะ ผมก็เลยมาทำคอนเทนต์พิสูจน์ตัวเองนะ นี้ผมก็ดูแมปไป จะอ้อมแมปนะ กำลังจะกลับละ ว่าจะไปถอนกำลังละ จะอ้อมแมปไปนะ แปดร้อยเมตรอะ ผมจะเลาะขอบแมปนะ จะเล่นแบบขอบแมปอะ จะได้ไม่มีคนนะ ไม่รู้จะ work หรือเปล่า ผมก็วิ่งเจอของเก็บ เจอของเก็บนะ ไม่เจอก็ไม่เก็บ เจอก็เก็บนะ ส่วนข้างหน้านี่ไปจำได้ มันจะเป็นซากเครื่องบินแล้วมันจะมี airdrop นะ ของแดงชัวร์ครับ เปิดมาปุ๊บ เย็ดเค เข็มปี ไม่เป็นไร เราก็ speed เลยนะ จะกลับละ อันนี้ผมเร่งความเร็วคลิปนะ เจอดอกอีกอันนะ ผมก็จะเก็บนะ ลูกซองนะ เปิดมาปุ๊บอันนี้ผมคิดว่าของแดงนะ ผมไม่เคยเจอนะ เปิดดูแค่หกหมื่นแค่ของความก็คุ้มนะ โอ้โห แต่ผมโดนคนยิงก่อนนะ หิวของเกิน ออกมารับของรางวัลแล้วไปต่ออีกเกมหนึ่งเลย แต่ก็เมื่อกี้ก็โชคดีแล้วนะ ที่แงะกระสุน เอ วัน ออกมาแล้ว อย่างน้อยก็เอากระสุน เอ วัน ไปขายได้ก็คุ้มอยู่นะ ลงทุนแค่ ห้าพัน เอง นี่ก็เจอกุญแจด้วย แต่กุญแจแค่ดอกพันแปดเองนะ โคตรกากอะ <laughs> ลุยต่อครับ ลุยต่อ อันนี้ผมก็ไม่มีแผนอะไรเลยนะ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เหตุผลที่เปิดแผนที่เนี่ย ผมจะดูนะว่า AirDrop มันจะมีกี่อันนะ แต่ว่าผมไม่รู้มันกดตรงไหน ถ้า AirDrop มีมากกว่าหนึ่งเนี่ย จะเป็นโหมดสามหมื่นนะ แต่ว่าถ้า AirDrop มีอันเดียวเนี่ย จะเป็นโหมดไล่ธรรมดานะ อันนี้ก็เป็นโหมดไล่ธรรมดานะ มีแค่อันเดียว ก็ ผมว่าจะไปฟาร์มบ้านข้างในนะ ว่าจะแบบ ว่าจะไปยิงบอทแล้วอะ ไม่รู้จะเอาอะไรแล้วอะ วันนี้ผมก็ฟาร์มไปนะ มีอะไรผมก็แงะหมด เปิดหมด ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จังหวะนี้ผมได้ยินเสียงคนนะ ผมคิดว่าบอท ผมก็เออไม่ได้อะไรนะ หลังจากฟาร์มได้สักพักผมก็จะขึ้นชั้นสองนะ ผมก็จะขึ้นไปฟาร์มปกติเลยนะ ชั้นสองเหมือนเดิม ข้างล่างเห็นแล้วว่ามีบอทผมไม่ได้สนใจอะไรนะ ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ของเน่าๆนะ จังหวะนี้ผมได้ยินเสียงเท้าแล้ว ผมคิดว่าบอทแน่นอนนะ ก็ไม่ได้อะไรนะ ผมฟาร์มฟาร์มนะ ปืนลั่นนิดหน่อย ออกไปปุ๊บนี่ตกตกใจโยงเลยนะ ที่ไหนได้บอท ผมก็ตัดสินใจยิงละ จะเอาปืนลูกซองนะ อย่างน้อยเอาปืนไปเล่นต่อได้นะ ปืนลูกซองเป็นปืนที่แบบ คนจนนี่เล่นได้ดีมาก นี่ อันนี้ผมก็คิดว่าบอทนะ ยิงโคตรเจ็บ ที่ไหนได้ไม่มีคนนะครับ ผมก็ฟาร์มของก่อน ระดับผมแม่งหิวนะ จริงๆ เจอของเป็นฟาร์ม เจอของเป็นฟาร์มอะ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ผมฟาร์มหายานะคนดู เดี๋ยวมีผ่าตัดมียาปุ๊บ เดี๋ยวผมก็จะแบบไป ถอนกำลังแล้วนะ บอทนี่โหย ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่ผมพูด spoil เลยนะ คนนี่โหยยาเยอะมาก ผมฟาร์มคนเสร็จแล้วแบบ ชิลอะ มีของเล่นเกมต่อต่อไปเลยอะ จริง ผมมี เอ เค เอ็ม ด้วยนะ สายโยงบาสิบสี่ บอกเลยฟาร์มไอ้นี่อะ ยาคุ้มอะ มีของใช้ยันเกมหน้า ผมบอกเลย ผมก็ฟาร์มฟาร์มไปนะ ฟาร์มเสร็จแล้วผมก็จะพันยาไปถอนกำลังเลยนะ ฟาร์มเสร็จแล้วนะ ผมก็พันยาเลยนะ รีเลือดเลยนะ ไปครับ ถอนกำลังครับ เสร็จแล้วก็ถอนกำลังนะ พันยานิดหน่อยนะ ตอนนี้ผมบอกเลยอิ่มแล้วนะ ของนี่สามหมื่นนะ ไปครับ เราไปถอนกำลังเลย ทะเลสาบ สามหมื่นได้นะเงิน เร่งสปีดเลยครับ ไป ลุย เจอบอทเจออะไร บอทไม่ยิงผมนะ ก็ดี ผมก็กลับเลย ผมว่าจะแวะฟาร์มบ้านข้างหน้านิดนึงนะ ตัดสินใจฟาร์มเพราะว่า อ่า จะรีความเหนื่อยนะ เสร็จแล้วก็จะไปถอนกำลังเลยนะ ก็คุ้มอยู่นะ เกมนี้ก็ออก สามหมื่นแปด สามหมื่นเก้า เลยนะ เกือบ สามหมื่นเก้า อะ ก็จบเกมไปนะครับ นี่ก็จะเป็นของคร่าวๆนะที่ผมเล่นได้ทั้งหมดนะครับ ก็วันนี้ผมตัดต่อยังไง เป็นการพากย์ยังไงก็ ขอให้ทุกคนพิมพ์ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วผมจะปรับปรุงพัฒนาคลิปต่อไป ขอขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ บุย ขอสปอย คลิปหน้ามีลงไล่แปดหมื่น บุย แล้วเจอกัน